ว
โม่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันน่ากลัว นะมันน่ากลัวมันทำให้คนดูว่าไอ้นี่มันเป็น Black September หรือเปล่าเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าไปนู่นนะถ้าผมเจอเนี่ยผมบ่อยครั้งผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่นู่นที่นี่นะในที่ชุมนุมถ้าผมเจอเนี่ยผมจะบอกพี่ครับพี่ถอดออกดีกว่าเพราะว่าฝ่ายเราเองก็จะตกใจฝ่ายเจ้าที่บ้านเมืองก็จะตกใจและใครต่อใครนักข่าวมาถ่ายก็จะตกใจ
ค่ะ อืม อืม เออแล้วมันเสี่ยงต่อการแบบเหมือนใช้คำว่าอะไร
นะ
อาจจะนำไปสู่การก่อเหตุอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแบบเหมือนเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือเรามองไม่เห็นว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะมีฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายไม่ประสงค์ดีเนี่ยปลอมตัวเข้ามา
อ่า ก็เป็นได้
ถ้าคุณปิดอย่างนี้เลยนะ
อืม
บ่อยครั้งฮะอาจารย์ธิดาก็เคยไป ตามต่างจังหวัดเนี่ยพอเห็นกาดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องลงไปคุยกับกาดก่อนเลยว่าอย่าทำอย่างนี้นะเพราะมันน่ากลัวเพราะการชุมนุมของเรามันไม่ได้เป็นอย่างนี้การชุมนุมของเราสงบสันติปราศจากอาวุธและเราเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยใช้การเคลื่อนไหวแบบสันติวิธีถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ยมันมองปุ๊บเนี่ยเขาสงสัยว่าคุณมีอาวุธหรือเปล่าก่อนเลยคุณถอดออกดีกว่าคุณจะแต่งชุดดำไม่ว่าอะไรกัน
อืม ค่ะ
ที่จริงไม่ควรจะแต่งชุดดำเลยแต่อาจจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างใช่ไหมอาจจะมีปลอกแขนว่าคุณเป็นการ์ดเพื่อให้ประชาชนที่เขาเดินสัญจรผ่านไปมาอนุญาตให้คุณตรวจค้นในกรอบของกฎหมายนะไม่ใช่ไปล่วงละเมิดทางเพศเขานะ
ค่ะ อืม อืม
หรือไม่ใช่ไปแสดงวาจากริยามารยาทหรือ body language
อืม
ภาษากายที่ไปดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเขานี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณแอนถามเรื่องการนี่ดีเลย
อืม
นะผมก็เลยต้องกราบเรียนไปยัง ทุกท่านนะครับสมมุติในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะถ้ากลับสู่ระบอบประชาธิปไตยมันก็ยังมีชุมนุมอยู่อีก
ค่ะ
สมมติว่าข้างฝ่ายที่เขาชูสันติวิธีนะถ้าฝ่ายสันติวิธีข้อแรกเนี่ยชุดของกาดเนี่ยอย่าใช้ชุดแบบที่น่ากลัวได้ไหมฮะ
อ่าโม่งอะไรอย่างนี้อ่า
ดูไปแล้วคล้ายๆไอซิสเนี่ย ไปดูไอซิสแล้วกัน
ค่ะ
อย่าแต่งแบบไอซิสได้ไหมฮะ
อ่า
นะฮะไม่ดีเลยเพราะว่า
ค่ะ
ฝ่ายเดียวกันเองดูก็ตกใจ
อืม
นะฝ่ายตรงข้ามดูก็ตกใจฝ่ายตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองดูก็ตกใจ
อืม
เขาสันนิษฐานทันทีในก่อนเบื้องแรกเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้มีอาวุธนี่นะ
อืม
แล้วนอกจากนี้นี่ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะปลอมปนเข้ามาได้อย่างง่ายดาย
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้วัฒนธรรมอย่างนี้นี่เปลี่ยนไปดีกว่า ก็คุณไปดูสิครับขออนุญาตนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างผู้นำของทุกประเทศเนี่ยไม่ว่านายกรัฐมนตรีของประเทศโน้นประเทศนี้ประธานาธิบดีของประเทศโน้นประเทศนี้เขามีหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ประสิทธิภาพสูงเยี่ยมเลยนะแต่ผมไม่เคยเห็นใครเขาใส่ชุดแบบนี้เลยนะเขาแต่งเสื้อนอกงดงามเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีอาจจะไม่มีอาวุธอะไรประจำตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็กระจายไปหมดเสร็จแล้วเขาตาเขาฮะผมสังเกตดูเลยเขาจะคอยดูตลอดเวลาตาเขาเหมือนกับมอง
อ่า
360องศาแล้วเวลาเห็นอะไรผิดปกติเนี่ยเขาจะมีวอส่งสัญญาณไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องบอกเอาเข้าไปตรวจจุดนั้นหน่อยสิ
อืม ค่ะ
เป็นต้น
อืม
ไม่เห็นจะต้องอย่างนี้เลยขนาดระดับประเทศนะคราวนี้ถ้าเราชุมนุมเนี่ยการชุมนุมของเรามันสงบสันติปราศจากอาวุธอยู่แล้วแล้วก็เราเรียกร้อง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขอยู่แล้ว
ค่ะ
การที่แต่งตัวดูสุภาพเรียบร้อยขึ้นสักนิดได้ไหมครับ
อ่า
ท่านอาจจะอยากจะโก้อยากจะเก๋นี่ได้ฮะ และข้อต่อมาไอ้นี่ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยท่านอาจจะไม่เห็นด้วยผมไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะเอาชุดทหารมาใส่ได้ไหมครับ
อ๋ออืม
นะครับกรุณาได้ไหมครับไอ้นี่ความเห็นส่วนตัวผมนะแต่งชุดธรรมดาเนี่ยดูหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยอย่างผมสังเกตดูของอเมริกาเนี่ยซึ่งเขาจะรักษาความปลอดภัยกับประธานาธิบดีของเขาอย่างยอดเยี่ยม โอ้เข้ามาเป็นร้อยนะฮะแล้วเวลาประธานาธิบดีเขาไปไหนเนี่ยมีประธานาธิบดี มาเยือนประเทศไทย
ค่ะ
ใช่ไหมบารักโอบามาเคยมา
ใช่ใช่ค่ะ
เขา Air Force One มาลงนะแล้วมีรถกันกระสุนอย่างดีมาลงแล้วมีหน่วยความรักษาความปลอดภัยมา 200-300 นายเลยนะครับเขาตรวจสถานที่ก่อนเสร็จแล้ววันที่ท่านประธานาธิบดีมาเองเนี่ยเขาก็มีหน่วยที่กระจายเต็มพื้นที่แล้วไม่เห็นน่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างเก่งเขามีวอแล้วเขา
อืม
สำรวจไปทั่วให้นู่น ดูไปรอบแล้วเห็นจุดที่น่าสนใจหรือมีอะไรที่น่าสนใจเขาจะวอเลยทำอย่างนี้ไม่ดีกว่านะฮะ
อืม อืมค่ะ
ผมอยากจะกราบเรียนไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับทุกฝ่าย <laughs> ไม่ว่าฝ่ายไหนนะ
ค่ะไม่ว่าฝ่ายไหนก็คล้ายๆกันนะคะ
สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ถ้าคุณไปแต่งอะไรๆคล้ายๆกับไอซิสอะไรอย่างนี้ผมว่ามัน
อืม
สร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับคนมาร่วมชุมนุม
ค่ะ
ให้กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ให้กับเจ้าที่บ้านเมืองด้วย
อืม
มันไม่ดีต่อการชุมนุมเลย
แล้วมันก็อาจจะนำไปสู่การสร้างสถานการณ์นะคะที่ไม่ดีแล้วก็นำมาโจมตีกันอีกต่างหาก
ครับเข้าใจว่าจะมีอีก2สไลด์นะผมก็ขออนุญาตที่จะนำ
ค่ะ
เสนอนะครับคือจากที่กล่าวมานี่เป็นสาระสำคัญนี่ผมเก็บเอาข้อความบางส่วนนี่มาจากดูเหมือนจะเป็นประชาไทยนะฮะผมต้องขออนุญาตขอบคุณประชาไทยเป็นอย่างสูง ในร่างพระราชบัญญัตินี้ซึ่งมีหลายภาคส่วนทั้งที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะแต่ว่าแน่นอนฮะเจ้าของสไลด์นะฮะเจ้าของข้อความเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนจะต้องเป็นผู้ตัดสินว่าร่าง พระราชบัญญัติดังกล่าวสมควรจะประกาศใช้หรือไม่ตรงนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่าอาจจะไม่ใช่แล้วฮะเที่ยวนี้เขาจะนำเสนอต่อสนช.
อืม อืม
ดังนี้ถ้าสนช.ประกาศออกมาปั๊บนี่นะฮะมันก็จะมีผลเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ได้เลยเพราะเขาถือว่าสนช.เนี่ย นะฮะได้รับการแต่งตั้งโดยอำนาจรัฐาธิปัตย์
ค่ะ
จากคสช.
อืม
นะแล้วก็มาตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว ก็คล้ายๆกับ สมัยของคมช.
ค่ะ
หรือคปค.อย่าลืมฮะในสมัยนั้นสนช.เนี่ยมีกฎหมายดูเหมือนจะ277ฉบับหรือ177ฉบับผมจำตัวเลขไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ประชุมกันโดยไม่ครบองค์นะ ปกติเนี่ยสมมติ250คนนะ
ค่ะ
คุณต้องมาประชุม126ถึงจะเป็นองค์ประชุมไอ้นี่มาบางที 7-80 นี่ถือว่าเป็นองค์ประชุมแล้ว
<laughs> ไม่ถึงครึ่ง
แล้วก็ แล้วโหวตเนี่ยจำนวนก็ไม่ถึงด้วย
ค่ะ
แต่ก็บังคับใช้กฎหมายตั้งไม่รู้กี่ฉบับอะ
อืม
แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะท่านเห็นด้วยท่านเห็นหรือเปล่าคือปกติเนี่ยกฎหมายก็เขียนไว้ว่าถ้าความผิดปรากฏชัดต่อสายตาเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นต้องรอ นะให้ดำเนินกระบวนการไปตามกฎหมายนะอย่างสมมติศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏชัดต่อสายตาของท่านว่ากฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยประชุมก็ไม่ครบองค์ แล้วก็มติรับรองเนี่ยก็ไม่ครบตาม กฎหมายของเขาเองเนี่ย
ข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ข้อบังคับเขาเองเนี่ย
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็สามารถที่จะหยิบยกกฎหมายดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยยังสามารถบังคับใช้ได้ต่อไปหรือไม่ในเมื่อมันคลอดออกมาโดยไม่ชอบด้วยกฎระเบียบปฏิบัติและรวมทั้งรัฐธรรมนูญสมัยที่สนช.ชุดนั้นนะฮะออกกฎหมายฉบับดังกล่าวมาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่กราบเรียนก็คือว่าที่บอกว่าจะต้องรอฟังประชาชนเนี่ยผมว่าคงไม่ใช่แล้วแหละ
ค่ะ
ผมคาดนะ
ค่ะ
ว่าเขาคงจะเร่งรีบในการที่เอาเข้าสนช.ชุดปัจจุบันดีไม่ดีอาจจะภายใน ไม่นานนักเนี่ยนะ
ค่ะ
เดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเสร็จแล้วก็มีความเป็นไปได้นะผมคาดเท่านั้นเองผมเดา
ค่ะ
<laughs> เอาว่าผมเดาแล้วกัน
ค่ะ
ว่าคงจะผ่านอย่างฉลุย
อืม
แล้วก็คงจะบังคับใช้เพราะว่ามีหลายส่วนเนี่ยนะฮะบางส่วน เขาไม่ชอบที่จะเห็นการชุมนุมเขาเห็นว่ามันรกหูรกตามันเกะกะมันสร้างความเดือดร้อน
อืม
แต่ทำไมไม่คิดในด้านตรงข้ามครับในวันหนึ่งที่คุณเดือดร้อนฮะ แล้วคุณต้องชุมนุมเนี่ยแล้วใครต่อใครในบ้านเมืองไม่ฟังคุณเลยเนี่ยแล้วคุณจะทำยังไงฮะคุณต้องเห็นอกเห็นใจคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ย นะให้โอกาสที่เขาสามารถที่ใช้การชุมนุมเดินขบวนสำแดงพลังอย่างสงบสันติปราศจากใช้อาวุธเนี่ยได้แต่ถ้าเขาผิดกฎหมายฉบับใดก็ใช้กฎหมายฉบับนั้นไปเล่นงานเขาสิครับมันมีกฎหมายเยอะแยะนะ
อืม
เห็นไหมฮะแล้วก็เนี่ยเจ้าของข้อความนะฮะเขาเขียนต่อว่าถ้าสมควรมีเนื้อหาอย่างไรเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่ใช่เพียงนำบทเรียนการชุมนุมทางการเมืองบางเหตุการณ์มาออกแบบกฎหมายที่ใช้บังคับกับการชุมนุมทุกรูปแบบของประชาชนทุกคน
ค่ะ
ความเห็นโดยรวบยอดของผมเนี่ยไม่ต้องมีดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องมีดีกว่าเพราะมันมีกฎหมายเยอะแยะกฎหมายการใช้เครื่องเสียง
อืม
กฎหมายการสัญจรสาธารณะ
อืม อือฮึ
นะกฎหมายการพกพาอาวุธ
อืม
นะแล้วกฎหมาย เยอะแยะไปหมดอะ
ประมวลกฎหมายอาญาต่างๆอะไรมันก็
แต่ไม่หมดอย่างสมมติอย่างที่ว่าเนี่ย 135เนี่ยนะเยอะแยะนะคุณไปทำอะไรต่อ
ค่ะ
บริการสาธารณะคุณไปทำอะไรต่อเครื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยด้วยจุดมุ่งหมายทางการเมืองของคุณนั้นต้องการที่ไปโค่นล้มรัฐบาล
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยนะมันเข้าเลยนะ เข้าองค์ประกอบของกฎหมายที่สามารถนำไปสู่การฟ้องร้อง
อืม
ในข้อหาก่อการร้ายได้
การบุกรุกสถานที่ราชการนี่ก็มีบัญญัติเอาไว้
ก็มีฮะมี เนี่ยก็อยู่ในลองไปดูสิครับถ้าตีความให้เข้าเนี่ยมันก็ตีความให้เข้าได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปเนี่ยนะผมคิดว่ามันไม่ควรจะต้องมีพรบชุมนุมสาธารณะอันนี้ และหากว่าถ้ามีออกมาแล้วเนี่ยเกิดกรณีเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้หรือไม่ประสงค์ที่อยากจะไปใช้บังคับแต่กฎหมาย
อืม
กฎหมายก็เป็นหมันฮะมันก็เกิดเรื่องแบบเก่าอีก
อ๋อ
ทำไงถึงจะให้ทางเจ้าที่บ้านเมืองเนี่ยบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดที่สุดไม่ว่าต่อฝ่ายใด
น่าสิคะคุณหมอทำยังไงมีพอจะมีหนทางไหมคะคุณหมอคะ
นะ ก็คือทุกคนเนี่ยต้องสำนึกต่อสาธารณะเนี่ย ก่อนว่านี่คือประเทศของเรานะ
ค่ะ
เราปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะ แล้วก็เรา เห็นแก่ประโยชน์สาธารณะเป็นเกณฑ์นะไม่ใช่เห็นแก่หมู่พวกของตัวเองเป็นเกณฑ์ โดยทั่วไปนี่ก็คือเห็นแก่หมู่พวกกันเอง ข้อที่หนึ่งนะฮะแล้วข้อที่สองคือว่ามีวัตถุประสงค์ทางการเมืองบางอย่างที่แฝงเร้นอยู่ซึ่งผมขออนุญาตที่ไม่พูดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุประการราชนี้เนี่ย ก็เลยทำให้เจ้าที่ บ้านเมืองเนี่ย จึงข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
อืม
นะแล้วก็ จริงๆถ้าเขา เจ้าที่บ้านเมืองนี่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยเป็นเอกภาพกันทุกหมู่ทุกเหล่าทุกฝ่ายนะ ผมว่าเนี่ยไอ้เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คงไม่สามารถที่เกิดขึ้นได้แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะ
ค่ะ
ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายผมยังยืนยันนะฮะว่า ไม่ว่ากฎหมายฉบับไหนก็ตามไม่อนุญาตให้ฝ่ายบริหารเนี่ย สั่งการใช้กระสุนสังหารประชาชนสองมือเปล่าไม่มีกฎหมายแม้แต่ฉบับเดียว
อืม
อนุญาตให้ทำเช่นนี้ได้
ค่ะ
แต่ไม่ต้องใช้อย่างนั้นเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้เลยที่ผมยกตัวอย่างนะ
อืม
ซึ่งไม่พูดซ้ำเดี๋ยว
อืม
<laughs> จะมีปัญหา
ค่ะเพราะฉะนั้นในมุมมองของทางคุณหมอเหวงนะคะก็มองว่าพระราชบัญญัติการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะนั้นเนี่ย สามารถที่จะใช้กฎหมายอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะบังคับใช้ได้อยู่ที่ว่าผู้ที่จะบังคับใช้กฎหมายนั้นหรือว่าผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะ ใช้ตามกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยจะสามารถปฏิบัติงานได้จริงหรือไม่นะคะก็ฝากไว้ในช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ค่ะวันนี้ดิฉันกุณฑิยาชนกุลพร้อมทั้งคุณหมอและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ